สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว
นะ
เข้าต่ำบักหุ่งดิบ
แกะยังไม่ได้เลย
ผู้ใดพาต่ำบักหุ่งสุก
น้ำหุ่งสุก
ว้าย
มักหุ่งดิบนะเลย
คอยเชื่อว่า
อันนี้เหลืองตัวนี้
ปอกออกมามันต้อง เหลือง
พิสูจน์กัน ไปปาดดู นี่นะ
คือว่า
ดิบ
ซื้อเทียงเหลืองหรือบ่เหลือง
อันนี้มะฮุงเหลืองอันนี้เหลือง
เปิดไฟเห็นเพลอ
อันนี้ไม่เหลือง สองอย่าง
เออเดี๋ยวก็ลูกกัน ไปหาวัตถุดิบอันต่อไป
อีหยังมักกระถิน
เร็ว
ขึ้นเอาเลย
ๆ ไป
เดี๋ยว ใครจะขึ้น
ไป
เปรี้ยวเหรอ
ไปเลย
เอากันขาจ้างก็ยังไม่เอาลงเลยนี่
เอา
พระจะเลยหา
โอ้
อะไร อ๋อ
บอยบอยขึ้นรถเฮา
เอา ไป เอ้าเออ
เอาดีๆได้เฮ้ย กว่าจะได้กินแต่ละอย่างนะทุกคน นี่แหละ
เป็นไหนเลย
ลบไปกันค่ะฮะ บ่เหลือ
เดี๋ยวบอกมาเบิ้งลูกเบิ้งหลานแน่ ก็ให้มันขึ้นเฮ็ดพี่จาง มันใส่แนวใดมันเฮ็ดรถได้หั่นนะมันบ่ฮู้เมื่อหยัง
อย่าสิ ผู้กำกับนะนี่ ผู้กำกับนั้นอยู่เบื้องล่างนี่
เอาลงมาลงมา
เอาขึ้นมานักทำ
เอาดีๆเด้อ บ่ได้มีมือจับได้ พูนไปทางพุ่นย่างไปทางพุ่น
ยางไปทางไหนมันยางบ่ได้เลย
ขาซีแกแลอยู่ติ กว่าจะได้กินเด้อพี่น้อง เออ
ได้แล้ว
ถึงก็เหรอ
เมื่อคืนนี่ก็เอาแบบนี้แล้วบ่
บ่แล้วพุ่นเอาทางพุ่นเถอะเนาะ
บอก
ว้าว
ลงมาเลยเอาเลยเอาเบอร์นั่นแหละเอาเมื่อนั่นละ
กรีดก่อนกรีดก่อน
เอาเมื่อนั่นละ
อือหือ
เออ
ได้มาแล้วจ้า เมื่อเธอบอกว่าอยากกินส้มตำ
ให้
เมื่อเธอบอกว่าอยากกินส้มตำแสน อะไรมันเอิ้นภาษาไทยว่าหยัง
ผักกระเฉด
ผักเกษตร
มะกะถินบ้านเฮา
เกษตรบก
เมื่อเธอบอกว่าอยากกิน ส้มตำใส่ผักเกษตร
ไป
มะละกอสุกก็มีมะละกอดิบก็มีสองอย่างเนาะ
แล้วเท่าไร วัตถุดิบอะไรอีกบักเอิกอุ้ยไม่
มีเหรอ
บักเอิกอยู่หลังผุน
มันยังไม่
เลาะไปทางหลัง ว้าย เธอ
เดี๋ยว
เรากดลงแล้วเอาใหม่ดีกว่า
ติดได้ทั้งคืน แต่ก็ต้องชาร์จไปให้เต็มเลย
ลักไปร้านกาแฟมาที่นี่
โอ้ยไปกาแฟที่บ้าน
เหรอ มีการเอากาแฟมาอ่านกัน โอ้ยหอมห่วยห่วย
กลิ่นโสมออกเลยอะ
หอมห่วย
<laughs> หอมห่วยห่วยเออป้าบ้านแกกินโสม
กินโสมเลยไม่เหนื่อย แต่เดินไม่ทันยาสักที
ไปอีกแล้ว
โอ้ยากเขาคล่องแคล่วว่องไวเด้อไม่ทันเด้อเดี๋ยวนี้นะ
โน่นเห็นแล้วนู่นเนี่ย
ไปไหน เอ้าไปห้องน้ำได้เมื่อกี้นี่ไปถ่ายห้องน้ำ
นู่นน่ะ นู่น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 ไปนู่น
เหรอเสือเปล่า
ฉันได้ให้ฝนมันออกเร็ว
เสือเปล่ะไม่รู้ไม่ใช่
เสื
เอา
ได้ไหม
อย่าไปห้องน้ำ
ก็ใส่น้ำไงก็ล้างไง
ไปเอาไอ้มืดมาแล้ว แกจะไปทำไมอีก หนู
ไปหาป้าเหรอ
ก็ไปถ่ายคลิปช่างห้องน้ำ
เขาห้องน้ำเหรอ
นั่นไงมองไปเห็นเสื้อสีชมพู ไปลงคลิปไอ้มืดมัน
เอาไปไทยบ้านไปไทยบ้านหรือบางภาษาบ่หาถ่ายบ่หา
บ่ได้ถ่ายสต่อไปจะไปแกะกระเชดอยู่นี่กับ
บ่
เพิ่งสมองอยู่นี่แล้ว
นึกว่า นึกว่าถ่ายอยู่
โยเอาไว้ตอนตำบักหุ่งเนี่ยแม่เฮ้ย
แกเฮ็ดดีดะ
ไป
อะไรแต่
มันเฮ็ดบ่เป็นนั่นแหละ
อืมเฮ็ด YouTube ก็เฮ็ดแต่ก่อนเฮา
<laughs> บ่จักคนฝึกบ่ เฮ็ดกับคนมันฝึกเนาะมันบ่ได้หัดบ่ได้เรียนเด้ซะ
ไปดูใหม่สิ
นี่ไง
นี่ไง
อยู่ก็คือนี่เอง
เนี่ยต้นทุเรียนเนี่ย
ต้องตามมานะเสือ
เออ
ตัวก็ไม่ได้เล็กนะพี่เสือ
โอ้ยกินต้นทุเรียนไม่เอา
มันกิน
ไปแม่
เปรี้ยวลวกผักกระเฉดใส่บ่เปรี้ยว
มันลงได้มองหันมันเคยลงได้มันก็ห้ามมากินแถวอันพักบงแถวขั้นสระนะ
ลวกผักกระเฉดใส่บ่
ลงแล้วมันกินไหม
มันก็กินประจำนะแต่มันกินไม่หลายเด้อ
มันต้องลวกเลยเหรอ
แล้วแต่คนมักกินลวกกินดิบกินสุกไง
ห้ามมันมาหากินผักบุ้งแถวขั้นสระ มันก็เข้าก็มันไม่ได้กัดคือแม่มันเห็นแม่
ถ้าลวกมันจะเป็นรสชาติอะไร
กินดิบก็แซ่บ
มันจะหาเอา
มันก็คือเฮา
เคยกินอยู่จักเล็กจักน้อย
กินยำไง
จักเล็กจักน้อยมันไม่พอเบิดดอก
อ้าวผงนัวเบิดแล้วเหรอ
แถวก็ล่างได้มือบอกไปในบ้าน
เฮ้ยมันมีแต่รสดีที่ค่อยคนดูแล
ผงนัวเอาในกล่องนะมีไหม บ่มีบ่
อืม
เบิดแล้ว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อ
บ่มีผงนัวพี่น้อง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อรถใครมา
อุ้ยรถ FC มา
เดี๋ยวที่เขาจะเดินมานี่ทำไม
ไม่รู้ไง เราอาจจะไม่เคยมาไง
เดี๋ยวขึ้นไปให้เดี๋ยวปุ๊บ
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงก่อนไม่ต้องขึ้นไป
เดี๋ยวไปที่บ้านดูก่อน
ซื้อละเด้มื้อนั้นก็ซื้อมื้อใหม่ๆนี่แหละ
เนี่ยนี่ทำไมไม่ลวกเลยปุ๊บมันจะเสียไหม
อะไร
เส้นอะไรนะ
แถวกระล่างเนาะ
เออเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ยังหลาย
มันได้อยู่หรอมา
เหลือมาตั้ง
เอาหม้อดี
เหลือมาตั้ง 2-3 โลพอเด็กปูมือนะฮัน
เออไม่ต้องไปไม่ต้อง
หั่นแล้วล่ะ
ผงชูรสหาไม่มี
นี่แม่ในรังอะไร
รังนี้ก็ดูแล้ว มีแต่รสดี รสดี
เออ
ฮะ
ฮอน
ยังหลัง
อะไรตกใจ
ฮอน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 
ว่ามัน
เราเสียงคน
ว่ามันเต้นใบอีกเดี๋ยวต้องห้องให้กระทบใจแต่เว้ย
แขวนนั่น
รสดีมีอยู่แต่ผงชูรส มีไหมมีไหม
อ้าวแม่ครัวแม่ครัว
ไม่มีป้าดาแบมาปะ
คนตำก็ตำไปนะคะ คนลวกก็ลวกไปพี่น้องซอยกันนะคะ ยามเที่ยงเนาะประดากับแกะผักกระเฉดเม็ดกระถิน
แกะก็แกะ
โอ
ผักกระเฉดคนไทยบลูได้
ไป้
พักกระปุก
แกะเม็ดกระถินพี่น้อง
เมื่อเช้าที่ใส่กุ้งหมดแล้วเหรอ
ย่าชี้ใส่หมดเลยนี่
จะลวกใส่
กุ้งยังย่างอยู่อยู่ในถุงนั่นดิ
ถุงเก่า
โต
นี่โต
ถุงที่แกะ
แกะนะแม่ว่า
เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วก็แกะเอาไม้ลูก
กินน้ำขาวได้อยู่บ่บานนี้เจ้า
ไม่ได้นะเขาสั่งมหาลัย
ทำไมรสดีเราใส่กระปุกอะไรมันทำไม
ก็ตามโลดแล้ว
คอยลวกเสร็จมาให้เจ้ากินอยู่
สั่ง
มันซื่นใช่ไหม
มันซื้อเหรอ
นี่เราสั่งอนุบาล
มันชื่นชื่น
คุณปฐมนี่บ่ได้แล้วเนาะ
แล้วค่อยจะหากระปุกใส่ นี่แหละกระปุกปลาร้าหมดนี่นี่แหละปุก ไปปลาร้านี่
ดูตำมั่วตำซั่วค่อยก่อนเจ้าจะต้องตกใจ ตำมั่วตำซั่วตำไทยตำลาวตำอะไรเอา
ก็ทุกอย่างเลย
ได้ระบอกก็สิไอ้พักอันนั้นหัน
ผักหยัง
เนี่ยใช่
ผู้ใดอยากตำยังอยู่บ่นี่หัน
กระเฉดบ่ มากระถินอยู่บ่
ไว้จัง
สิใส่อยู่บ่นี่ค่ะใส่นี่อำอยู่บ่
บอบอ
แล้วแล้ว
ย่าสิตำอนุบาลอยู่บ่
ตามย่าตามย่า
ตามจังน้อยเออตามจังน้อยอ่ะถ้าโตคู่หมดแล้วเหรอวะ
โอ้ยกับบ่เบิดละ
ตัวตามโลดแล้วย่ายังละจักเอา ย่าสุไม่อิ่มได้หลายคนได้มันสวย
ผู้ใดนี่
ตามหลายๆโลด
ผู้ใดในหลายคนนะ
นั่นนี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อหน่อยมานี่
โอ
แผนกแกะ
้
เรียบร้อยแล้วครับสวยงาม
แม่นบ่ มาห้วยใส่
ตามใจชอบ
แม่นบ่
แผนกตำ
ปาปุ
ดูก็รู้แล้วนะว่าเผ็ด
สีสัน พี่น้องเอ้ยสีสัน
เผ็ดแรง รสจัดจ้านแน่นอน
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปดู
เส้นหมี่เนี่ยนะไอ้เส้นเล็กลวกบ่
ใช่
โอ้ไม่ได้
อร่อยนะ เธอลองชิมดู
มันกินไม่ได้หรอกเขาตำมันเขาตำ
ลวกเปล่าๆแล้วลวกใส่ชูรส
รสดี
นั่นว่าแล้ว
ภาษาต่ำมันกินนั่นได้อยู่เขาตำ
อร่อย รสชาติเป็นไงได้พอดีป่ะ
พูดนะเม็ดกระเฉดเม็ดกระถินก็ได้
อ่ะป้าแตนไม่ค่อยกินน้ำถูบ่
เอาอันนั้นมาแม่สิใส่นี่บ่
ใช่แล้ว
มะหุ่ง
เอาให้หมดเลย
ได้เลย
ยังเหลืออยู่ยำเอาใหม่ เบิ่ง
ว้าว
ก็ฝากด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ลุงป้า
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
ปลาร้านัวนะฮะ อีกไม่กี่วันก็คาดว่าของน่าจะเข้าแล้วก็จะได้ทยอย ส่งให้ตาม pre-order นะครับ1 ขวด49ค่าส่ง30นะครับ
อ่ะแม่ค้าชิม
6 ขวด
แนม
เรา
230 นะครับ
หา
ต้องเพิ่มมะหุ่งเข้าไปไงมันจะได้จืด
ฟรีส่งนะครับ 1 แพ็ค 12 ขวด
แนมหาอย่างน้อแม่ค้าเนาะ
โซปลาร้าหน่อยสติ๊กเกอร์
450 ฟรีส่งนะฮะ
ปลาร้านัว โอ้
เจ้า
ขอบคุณทุกการสนับสนุนและทุกออเดอร์นะครับ นะฮะ
เออ
ฝาส้มใส่แกงฝาแดงใส่ตำนะฮะ
นี่ทำไมมันฝาสีม่วงอ่ะ
สีม่วงฝาแม่ม่วงฝาแม่ไม้
มีหลายสีขนาดนั้นเลยบอก
อันนี้ขวดทดลองไง
ขอทดลอง
อันนี้ขวดทดลองนี่
เหรอ
มันจะมีทั้งหมด้ 5สูตรนู่นภาษา
โอ เหรอถึงว่าสีม่วงก็มี อ้าวโหใช้ละว่าใส่เม็ดกระเฉด
มีสูตรตำ
เอากะทิจะห้อยไง
สูตรแกง
โห้ยเอาบ่
ต่อไปก็จะมีสูตรยำสูตรน้ำยาขนมจีน
ลาไปซื้อไม่เอา มาโลดเอามาโลดเหรอ
เม็ดกระเฉดพี่น้อง
ไม่หยัง
ป้าว่าเอาไปโลดไปโลดเอามาโลดมาโลด
นี่ดูสีสันดูสีสัน
เอามาลดตะแบงแล้ว
โอ้ โอ
โอ้
้
โรยเข้าไปพี่น้อง
โหยเข้าไปนะฮะ
ซัวซัวซัว
เรียบร้อย
อันนี้ลวกเส้น
ทำหน้าตาโตๆสิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถือแล้วก็ทำตาโตๆเอามาถือแล้วทำตาโตๆถ้าสวยไม่มีใครดู
ให้หนูสวยสักรูปหน่อย โอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
โอเคคลิปนี้ขอบคุณนะ
มาแล้วผงนัว
เสร็จแล้วผงนัวมาเสร็จแล้ว
ผงนัวมาแล้ว
เอาอะไรมาด้วย
เป็นอะไรเป็นอะไร
มันเอาอะไรมาด้วยเนี่ยดาด้า
ไม่รู้
เปรี้ยวต่อ เปรี้ยวต่อทีนี้
ไม่รู้มันเอาอะไรมา
เปรี้ยวจัดต่อ
มันไม่ถูกกันสองตัวเนี่ยมันชอบเดียวพริกแห้ง
อันนี้ก็เปรี้ยวปะทะปุ๊
อ่
เอาสิ
ปะทะปุ
า
ปุ๊ปะทะเปรี้ยวสิ
อ่า อ่า
จากเม็ดของเปรียวนี่ทั้งมึง
อ่า
ห้าเม็ดก็พอเผ็ดละ
ดีนะค่อยได้ ปุ๊2 นาทีเปรี้ยว2 นาที
เปรี้ยวปะทะปุ๊เอาสิ ใครกับใครละ
นี่นะคะส้มตำ
ไผเป็นไผล่ะบอกประจำฝีมือ
โอ้โห
ใครกับใครละเอา
โอ้ย
จัดไป
ค่อยรู้แล้วเปรี้ยวเปรี้ยวตำอะไรตำเส้น
กล้องเลย แม่นบอก
เอ้ยนี่ไง
เอาก็เปรี้ยวมันไม่เข้ากล้องเพิ่น ก็ได้บ้าง
ฮะ
นานเข้าตาละ
เกือบ
ใส่แว่นใส่แว่น
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กดกล่องนะ
แว่นหนูหายอ่ะ ไม่ได้เอามา
เออหายแว่น
แว่นไม่ได้เอามา
แว่นอยู่ร้านกาแฟ เราเน้น ตำ
เน้นตำอะไร ตำอนุบาล
ตำไปเรื่อย
ตำไปเรื่อย
นึกว่าตำอนุบาล
ก็ใส่พริกสดอยู่บางปุ๊
ใส่หาเนาะห้องต่ำเลยแต่ผิดคนเอาไปแล้วเหรอผักกระเฉด
แต่ไม่ได้เอามาเยอะ
นะใส่แว่นใส่แว่น
เอาไปแล้วเหรอเนี่ย
แว่นใครอ่ะ
กินข้าวนะข้าวแม่
แว่นใคร
เรียนศาสตร์ก็แบบ โอ้โห
บอกกินหรอกมัน
เหมือนร้านอะไรนะ
แก เออนะ
เหมือนร้านอะไรนะ
แก้ปัญหาพริกกระเด็นเข้าตา
เออ เออ
ทำยังไง
แว่นใคร
ท่านพี่เนี่ย
ปาติโทแม่ค่ะตำมะฮุงบาทตัวนี้
ตอนนี้นะคะ เที่ยวกับผู้
แน่นอน
มันสิแนมเห็นหยังอยู่บ่
เริ่ม ฝีมือกันนะคะในการตำส้มตำนะคะ
แน่นอนแน่นอนด้วย
โอ้ยพี่
นี่นะ
เอา
น้องเอ้ย
ครกที่หนึ่งนะคะ
ป้องกันพริกกระเด็นเข้าตาแต่ว่าไม่ได้
ครกที่หนึ่งเสร็จ
มี
ป้องกันมีดบาดนิ้วนะ
แล้วนะคะของปุ๊นะคะ
มี
เดี๋ยวอันทำหน้า
ไม่ได้บาดมือ
เอา
สวยๆหน่อย
เจ้าของหรอก
จ้องตากันหน่อยจ้องตากันหน่อยสิ
มีที่นี่ที่เดียวเด้อพี่น้อง FC เอ้ย
ได้ ตามมึงหน้าเข้าไป
ช่างฝีมือกันนะคะ
เห็นบ่คอยปาดได้พยานบาดมือเจ้าของนั่นบ่เห็นหุง
จักเม็ดว่าจำไปเรื่อยๆนะ
เป็นบ่เนาะบัดนี้แม่นหยังทะเลปลาร้า
ฮะ อีหยังแนมบ่เห็นแล้วบ่เห็นหุงแล้วมันมืดอะมา
โชว์หน่อยปลาร้าลุงป้าปลาร้านัว
ปลาร้าลุงป้า
เออ
ลุงป้าปลาร้านัวโชว์หน่อย
ปลาร้านัว นี่นะคะโอ้กองเชียร์นะคะ
สติกเกอร์
ไปติด
ชั่วคราวนะฮะ
กองเชียร์นะคะ
มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะตอนนี้
มองเป็นอะไรเลยเน้นชูรสเป็นหลักทั้งนั้น
มองไม่เห็น
เออ
ไฟเด้อไฟ
อันไหนเป็น
ใส่แล้วใส่อีกติ
อันไหนเป็นชูรสก็คิดว่าเป็นน้ำตาล
แซ่บบาดทีนี้
นี่อะไรเนี่ย
แมนเพิ่งเอามา
นั่นแหละอันนี้ของแท้เลย
อันนี้เพิ่งไปเอาลงมาเสริมนะเนี่ย
ใส่หลายแสบหลายจ้า
ไปในบ้านซ้อนของเพิ่น
เดี๋ยว
จะใส่กระปูน้ำพริก
นี่แล้ว
ใส่แล้วแต่โต
อันนี้เอาใส่ปลาแดกสดด้วย
เดือดตอน
ดูนะคะ
ปลาแดกตอน
นี่นะคะโอ้ยมีกุ้งแห้งด้วยนะคะ
ตอนแยก
มีเม็ดกระถินแล้วก็มี
แม่ครัวปุ๊นะครับผม
นี่อยู่ย่า
ก็มีเส้นขนมจีนลวกนะครับผม
เออ
อันนี้น่าจะเป็นเมนูตำซั่วนะฮะเพราะมีทั้งกุ้งแห้งแล้วก็
ข่อยเก็บ ปักมือข่อยว่าซั่น
ไปแล้ว
ผักบุ้งด้วยนะฮะ
ฮะ
ใส่
ไปได้
ข่อยเด็ด
เข้ามาแล้วนะ
แล้ว
ว่ามันปัก
คะใส่
ใส่เข้าไป
มือข่อยว่าซั่น
ใส่
อ้าว
บ่
ลงไปนะคะเส้น
ข่อยว่าเอา
เส้นหนึบ
เรา
ไม่ต้องเยอะค่ะเพราะกินคนเดียว
มากเลย
อ้าว
ฮะ
มีอะไรก็ใส่ไปเลย
รับรองกินไม่หมด
หมดเลย
โอ้ยเมื่อคืนยังกินหมูกระทะหมดเลยเนี่ย
จริงเหรอ
เม็ดกระถินลงไป
ตัวเล็กกินเยอะจัง
ค่อยกิน
ยั่วยั่ว
ยาเพิ่ม
ลาว
ตำครกนะ
มันก็เป็นแซ่บแท้
อ๋อ
น้ำลายแตะสวดๆแล้ว
หอมของเจ้าอีก
บุ้ย
มีการขิงกันเล็กน้อย
รู้ไหมว่าคกมาจากไหน
<laughs>
คกในตำนาน
มองไม่ค่อยเห็นเลย
มองไม่เห็นอ่ะ
อุตส่าห์บินโดรนให้
บินโดนอีกแล้วป้าดาบินโดนอีกแล้ว
โอ้ยทีมงาน YouTube เราดูนะฮะ
เดี๋ยวให้มัน
บินโดรนให้เห็นข้างในครกนะ แม่ค้าก็น่าจะอร่อยนะ
แม่ค้าอร่อยอยู่แล้วค่ะ ส้มตำไม่รู้
โอ้โห
สีสันแปลกๆว่ะ
เส้นเหนียวหนึบมากเลย
ถึงกับ
นี่
เอาละ
อร่อย ทำมือยังไงมินน้อยอ่ะทำมือยังไง
อร่อยมาก
คิดถึงมินน้อยนะเวลาทำกับข้าวนะ เวลาทำกับข้าวนะเขาจะบอก
เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลย
ยกมือให้เลย
อะไร
ดูก่อน
อ๋อดูก่อนเหรอ
ปิดคลิปก่อนละ
ป้าหยกหัวคุก
โอ
ตอนนี้
้
โอ้อยากได้ท่านี้จังเลย
กินก่อนนะ
เฮ้ย
เห็นอยู่พ่อแม่นี่เนาะพี่เจ้าแม่ค่ะ
สีสันนะคะทุกคน ตำมั่วซั่วจ้า
อ๋อเขาเรียกว่าตำมั่วซั่วนะ
พูดไปแต่งไปเรื่อย มีกุ้ง
ไม่มาขาก็
เหมือนอะไรนะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นอันที่เสร็จ
โอ้ยเข้าไป
โอ้โห
เรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อย
เรียบ